ครับสวัสดีครับวันที่ 11 ครับที่ 11 ธันวาคม 2563 วันนี้ผมได้มาเยี่ยมชมสวนของพี่นิยมที่หมู่บ้านธงหงส์นะครับเพราะตอนนี้ทุเรียนของพี่นิยมก็อยู่ในช่วงของระยะมะเขือพวงใหญ่ก็มีนะครับมะเขือพวงเล็กก็มีนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอบถามพี่นิยมของการเทคนิคของการที่ให้น้ำนะครับ ที่จะช่วยให้ต้นและดอกใบสมบูรณ์นะครับ จะได้มีปัญหาเรื่องยอดไหม้หรือใบไหม้นะครับ แล้วก็เรื่องของการเทคนิคที่ใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางใบนะครับ พี่นิยมครับ มีอะไรฮะบอกบทตอบบททุกอย่างเลยครับ ไม่หวงไม่กักกันนะครับ ครับช่วงนี้พี่นิยมก็คงจะต้องไล่ปิดน้ำนะครับ ที่ลดพอแล้วนะครับ จะมีคอกหัวหัวปิดหัวเหวี่ยงครับ จะมีที่ปิดเปิดนะครับ นี่นะฮะ ครับ ต้นหนึ่งฮะต้นหนึ่งนี่ มีสี่หัวเลยนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการ ให้น้ำช่วงระยะดอก ระยะมะเขือพวงเล็กและมะเขือพวงใหญ่นะครับ นี่นะครับเทคนิคของพี่นิยมนะครับ ก็ท่านจะมีหลักการมีเหตุผล
เบาหน้าไม่มัน บางทีอีกต้นหนึ่งอยู่ก๊อกเดียวกัน อีกต้นหนึ่งมันยังไม่เป็น แต่ต้นนี้มันเป็น เราต้องเบานี่ไปเปิดไอ้โน่น
เนาะสลับกันไป
สลับกันไป
แต่ให้น้ำกินน้ำทุกต้นมากน้อยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าฐานแล้วลูกมันจะติดไม่ดีเพราะเป็นหางแย่เขาย้ายหดน้ำเห็นไหม
ครับ
แต่อีกต้นหนึ่งไม่เป็น
ครับ
แต่มันอยู่ในก๊อกเดียวกัน
เราต้องการให้ออกดอก
แล้วนี่เราต้องปิดหัวนี้ไปเปิดหัวนู่น
ครับ
เหนื่อยหน่อยช่างมันแต่เอาคุณภาพ
ครับตอนนี้ก็เปิดหัวน้ำเนาะครับเปิดหัวน้ำก่อนครับ มีหัวปิดเปิดและ หัวหลีนะครับ
อันนี้ดอกถึงดินเลยลูก
<laughs> นี่ครับจะมีหัวคอยหลีน้ำแรงน้ำเบาหรือน้ำค่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นปิดเปิดนะครับ ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากเลยนะครับสวนของพี่นิยมนะครับที่บ้านทองหงส์นะครับ
มาเปลี่ยนใหม่ตรงไหนไม่พอดึงมาอีก ดึงมาให้มันพอ
ให้พอเนาะ
ดึงมาให้มันพอคือว่าช่วงที่ออกดอกเนี่ย เราจะให้น้ำที่ถ้าตอนที่ยังไม่มีดอกอ่ะ เราไม่ต้องให้ออกขอบหรอกเพราะว่าเราต้องการดอกนะเราลดแต่ในโคนเยอะๆในทรงพุ่มเยอะๆแต่ถ้าเมื่อออกมาเป็นดอกใหญ่แล้วเนี่ย เราจะต้องให้กินถึงขอบ เพราะว่าดอกที่มันเลี้ยงน้ำที่เลี้ยงดอกเนี่ยคือต้องขอบ เพราะข้างในมันไม่เอาขึ้นหากินหรอก เพราะข้างในดอก
อืม
รากมันแห้งรากมันแก่นรากมันเก่า
ครับ เอ๊ะแต่พี่ถ้าเราไม่ให้น้ำมาถึงขอบเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรที่พี่บอกผมใบไหม้
รากมัน ถ้าน้ำมันไม่พอถ้าน้ำเราปล่อยน้ำไม่ถึงขอบนะถ้าไม่ถึงขอบนอกนะ ใบมันจะไหม้เพราะว่าน้ำมันไปเลี้ยงลูกหมดแต่ถ้าหากว่า ใบไม่ไหม้คือดอกไม่พอกิน นั่นแหละมีอยู่สองอย่างดูดอกรู้นี่ถ้าดอกเป็นผิวมันสวยเป็นมันดอกเป็นพวงสวยเลื่อมนะคืออิ่มน้ำเราไม่ต้องกลัวให้นั่นแต่เราพยายามให้ได้ทั้งสองอย่างคือใบสวยดอกสวย
อืม
ถ้าทำได้สองอย่างนี้แล้วโอ้โหคือว่าสุดยอด
<laughs>
ออกใบอ่อนไม่ต้องกลัว
ครับ
คนไหนทำออกใบอ่อนช่วงดอกเนี่ย นั่นแหละคือฝีมือของคนทำสวนทุเรียน ที่ทำมาทุกๆปีนะช่วงดอกนี้ธรรมดาผมใส่16 16เลยนะ
ครับ
16 16ต้นประมาณ1 กิโลหวานรอบๆเพราะว่าพอมันเป็นหางแย่
ครับ
มันจะไม่ค่อยร่วง มันกินเต็ม
อืม ครับใช่ใช่
นั่นแหละโดยตามสูตรของผมนะ
ครับครับ
ตามสูตรของผมเผื่อคนอื่นเขาไม่เหมือนกันเขาไม่รู้นะ
ได้ได้ครับพี่มันจะมี8 24ใส่ได้แล้วก็
ได้
สุดเสมอได้แล้วก็มี12
สูตรเสมอ
12 17 ได้
เนี่ ยใส่เนี่ยใส่ก่อนจะเป็นหางแย่เนี่ย
ครับ ครับ
พอมันเป็นหางแย่ไปแล้วเนี่ยมันได้กินปุ๋ยแล้วนะมันจะโอกาสร่วงน้อยมาก
เสมอเป๊ะเลยใช่
โอกาสร่วงน้อยมากลูกสวยมาก
ครับ
นั่นแหละตามที่สูตรเราทำแต่ว่าคนอื่นฟังแล้วไม่ใช่ก็เอาคนแล้วแต่เขาสูตรใครสูตรมัน
<laughs> ครับใช่ใช่ทางดินถูกแล้วพี่เข้าใจถูกแล้วล่ะทำอย่างนั้นถูกแล้วพี่
เพราะว่าถ้าเราไปตามคนอื่นก็ไม่ได้ของเราจะเสียเราทำที่เราเคยทำ
ครับ ครับ ครับ
ของอะไรอะถ้าเราเคยทำเราทำไปเหอะจะได้ดีแต่
ครับ
ใครจะมาว่าช่าง
<laughs>
แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อเป็นบางคนนะ คนนี้น่าสมเหตุสมผลเว้ยข่าวท่าเว้ย
เหตุผลเนาะ
เห็น
ใช่ใช่ครับพี่
อย่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่ฟังคนอื่นได้ทีเดียวก็ไม่ได้ มันต้องฟังทั้งเขาทั้งเราแหละ
ครับครับครับ
มีแต่คนมาดูทุกคนนะเขาว่าปีนี้น่า20ทำไมจะไม่ได้20 ตันนะผมตีเอาแค่ ร้อยนี่ทั้งหมดนะที่เป็นลูกดกๆเนี่ยนะ160ต้น แล้วผมตีเอาแค่100ต้นพอต้นละ60ลูกเฉลี่ย ต้นละ60ถึง70นะ70นี่100ต้นก็
ครับ
7,000ลูกก็3 กิโล 3 7 21ก็ได้แล้ว
21,000
21,000
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้60ต้นนั้นไม่คิด
ครับ
เอามาโปะเอา
เอาปอนรวมกันเนาะ
กันขาดนู้นขาดนี่อะไรตีเอาแค่
70ลูก
70ลูก
ครับ
แต่ถ้านั้นมันไม่ได้อย่างนั้นหรอกมันต้องเกินเพราะไอ้60ต้นนั้นมันก็ของมันชัวร์อยู่แล้ว
ครับเราคิดแค่ถัวเฉลี่ยไปก่อน
เราถู คิดถูเฉลี่ยแหละ
เขียวเฉลี่ยถัวเฉลี่ยไปก่อน
ผมที่ผมคิดเอาเองนะผมคิดเอาเองว่า น่าจะได้20 ตันเนาะ
ได้อยู่แล้วพี่20 ตัน
ถ้าได้20 ตันโอ้โหปีนี้ชัวร์เลย
ครับ ครับ แล้วสวยสวยต้นเพราะว่าดอกมันกระจายพี่ดอกกระจายทุกกลุ่ม
เพราะเมื่อกี้ รถคันนั้นมาอยู่สมอโพรง
ครับ
วิ่งผ่านปู๊ดแล้วผมรดน้ำอยู่เนี้ยถอยหลังวืดมาเลย
อืม
ถามว่ามีอะไรเพราะว่าโอ้โหเห็นใบทุเรียนลุงสวยเหลือเกินไม่จะหวังจะไล่ลุงขอดูหน่อย ลุงทำไงอ่ะโอ้ยไม่ผมผ่านมากี่สวนแล้วไม่เห็นใบของใครสวยอย่างนี้เลยเขาว่าโอ้ของลุงใบสวยแน่นตึ๊บเขาว่าโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วมีลูกไหมลุงตัดได้มั้งมีไหมบอกไม่มี
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยว กลางเดือนเมษายนผมจะผ่านมาสักทีหนึ่งบอกเอาผ่านมาได้แต่เรื่องจะได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่รับรอง
เรียงนะ ครับแล้วพี่นิยมทางดินพี่ให้สูตรเสมอไปช่วงเนี้ยระยะที่เป็นดอกหรือว่าระยะที่ออกดอกแล้วเนาะหรือว่าเป็นมะเขือพวงเล็กแล้วทางใบพี่ทางใบพี่ใช้สูตรไหนล่ะ
ทางใบก็ใช้สูตรไอ้แคลเซียมโบรอน อะไรโบโลแคล
ครับ
10 52 17
ครับ
เนี่ยที่ใช้อยู่
แล้วก็ ครับก็มีแมกกาซิงค์เนี่ยเนาะ ครับ
ใช่ใช่ใช่แมกกาซิง
เราครับเราจะใช้ช่วงที่บำรุงดอก
ช่วงที่ดอกออกใหม่ๆช่วงบำรุงดอกนี่แหละช่วงนี้แหละ
ครับ
ช่วงนี้ใช่อยู่
นะครับถือว่าออกดอกเยอะนะพี่เนาะ ครับ
ออกดอกมันก็ตั้งแต่ทำมาเพิ่งเป็นลูกมานี่ปีที่4แล้วแต่ปีนี้จะดีกว่าทุกๆครั้งเลย
ครับ
เพราะปีที่แล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากมายปีที่แล้วมันก็ได้อยู่ประมาณ7 ตัน 8 ตันปีก่อนนู้นก็ได้ 6-7 ตัน
แล้วน้ำ200 ลิตรนี่พี่ใส่ปุ๋ยไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทางที่บอกทีแรกนั้นก็ใส่อย่างละ1 ขีด
คือมีแมกกาซิงค์มีโบราแคล
บลแควะเนี่ยแล้วกับซิงค์ใส่อย่างละ1 ขีด
อย่างละขีด
แล้วก็52 17ใส่ตอนที่ฉีดอยู่ก็ใส่ครึ่งกิโล
10 ครึ่งกิโลเนาะ
คร
ต่อน้ำ200 ลิตร
ึ่งกิโลถ้าต้นไหนที่เราต้นไหนที่ ออกดอกมันยังไม่ออกเต็มที่ยังไม่ค่อยจะออกอะไรเราก็ใส่ไป8 ขีด
ต่อน้ำ
แล้วก็ต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็ฉีด
ครับ อืม
เฉพาะต้นที่มันไม่ออกดอกอ่ะ
ยังตื้ออยู่เนาะ
เพราะว่ามันยังตื้อแต่ตอนนี้ฉีดไปแล้วรู้สึกตอนนี้ไม่ต้องฉีดแล้วขาวหมดแล้ว
รอบเดียว
รอบเดียว
<laughs>
รู้สึกว่าขาวเยอะนะ
ครับ
อาจจะออกดีกว่าไอ้ชุดนี้ด้วยนะ
อืม
ผมว่าน่าจะออก
เฮ้ย พี่ไอ้ที่มันตื้อๆมันมีกี่ต้นเนี่ยที่วันมาคุยกันประมาณ
มีอยู่ 7-8 ต้นเอง
7-8 ต้นเนาะ
มี 7-8 ต้นทุเรียนทั้ง10
ครับ อืม
ไร่เนี่ยก็มีอยู่7-8 ต้นที่ว่ามันตื้อๆอยู่แต่มันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมันก็มีแต่มันมีไม่
ครับ แต่ ยังไม่ชื่นใจ
มันยังไม่ถูกใจ
ยังไม่ชื่นใจเรา
แต่ตอนนี้จะเยอะแล้ว
อืม ไล่เขาคนจริงเลย
ตอนนี้มารู้สึกว่าตอนเช้าที่เดินดูอ้าวออกขาวหมดแล้วนี่หว่า
อืม <laughs>
<laughs>
ไปเดี๋ยวพี่เราไปดูกันอยู่ตรงไหนไปเดินเดินนะครับว่าช่วงนี้ทุเรียนที่ออกดอกหรือออกดอกยังไม่ชื่นใจของพี่นิยมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตามพี่นิยมไปครับว่าอยู่ ตรงไหนนะฮะนะครับ
เนี่ย ออกขาวหมดแล้ว เนี่ยไม่เนี่ยไม่
ครับนี่นะครับต้นที่ว่าตื้อๆอยู่นะที่ยังออกแล้วยังออกไม่ชื่นใจนะตอนนี้นะครับพี่นิยมก็ใช้ทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง
ออกไม่ มันออกไม่เต็ม
และพร้อมด้วยธาตุอาหารเสริมนะครับรวมแล้ว1กิโลฮะรวมแล้ว1กิโลต่อน้ำ200 ลิตรครับแล้วก็ฉีดไป ในทรงพุ่มนะพี่เนาะพี่ฉีดนอกฉีดในด้วยหรือยังไงพี่
ฉีดฉีดฉีดผมไม่ฉีดไม่ตลอดถึงยอดนะผมฉีดแค่เพราะที่ยอดนู้นอาจจะมีดอกอยู่บ้างแล้ว
ครับ
ฉีดแค่ครึ่งต้นแล้วก็ฉีดในนอก
ฉีดแค่ครึ่งต้น
เออ
เนาะครับ
ฉีดนอกฉีดใน
ครับ ตอนนี้ถือว่ามาแล้วนะพี่เนาะ
มาแน่นอนเลย100%เลย
ครับ อ๋อที่พี่บอกผมว่ามันออกมาแล้วแต่ออกที่บนยอดใช่ไหมยังไม่ชื่นใจ
มันที่ยอดมันเป็นพวงออกมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่เต็มข้างล่าง
ออกมาแล้ว ยังไม่เต็มยังไม่กระจายทุกกิ่ง
แล้วนี่ฉีดเพิ่มเข้าไปให้มันออกให้ทุกกิ่ง
แต่พี่ไม่ฉีดถึงยอด
แล้ว ไม่ถึงยอดฉีดแค่ครึ่งต้น
ฉีดที่ต้องการที่จะให้มันออก
เอาแค่ที่มันจะออกเพราะว่ากิ่งล่างมันยังไม่ออก แต่เวลานี้โผล่ออกมาหมดแล้วนะ
มาแล้วนะขาวๆแล้วเนาะ
ขาวๆแล้วบางต้นก็เห็นดีเลยเล็กมาดู
นี่ครับ ไปเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ต้นที่ไม่เห็นชัดๆนะฮะนี่ครับ
นี่มอง
นี่ครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับที่ว่า
เห็นดีเลยเล็กเนี่ย
อ๋อนี่ครับนี่ฮะเริ่มเลยครับ
เนี่ยเริ่ม
นี่ครับทั้งตาดอกตาใบก็จะมาพร้อมกันเลยนะครับนี่นะฮะเริ่มไล่ออกมาแล้วนะครับไล่ออกมาแล้วนะครับ
นั่นเล็กไหนเห็นไหมนั่น เนี่ย ไล่มา เนี่ยมันออกมาเยอะเลยนะ ขนาดนี้ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยเหมือนกิ่งใหญ่กิ่งเนี่ยเล็กดูเนี่ยชัดๆเลยนี่
นี่นะครับก็เริ่มจะมีไข่ปลาออกมาอีกแล้วนะครับต้นที่ว่ายังตื้อๆอยู่นะตอนนี้เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ จะสูงหน่อยครับจะสูงหน่อยเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มองได้ผ่านทางกล้องโทรศัพท์นี่จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่าหรือว่ามองกันสดๆนี่เริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นเป็นตาตุ่มๆขาวๆแล้วนะครับ
ต้นนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นที่สี่
ต้นที่สี่เนาะ
เนี่ยต้นนี้ข้างบนก็มีแต่มันมีไม่เยอะแต่รุ่นหลังเนี่ยกำลังออกมาขาวหมดเลย กำลังแตกขาวหมดเลย
นี่นะครับต้นที่ว่าออกดอกแล้วยังไม่ชื่นใจนะถือว่าออกยังไม่เยอะนะครับออกแต่ ปลายยอดนะครับยังไม่ไล่เข้าขนกิ่งหรือว่าได้ทรงพุ่มเนาะ
นะยัง
ตอนนี้เรา ต้องเลยมาต้องมาปรับสูตรเนาะปรับสูตร
เนี่ยไม่เนี่ยเมื่อกิ่งพ้นละทั้งนั้นเลยเนี่ยมันออกมาเต็มหมดเลยเนี่ย
ครับ
แบบนี้ก็มังปุ่มอย่างนั้นแหละ พอเราฉีดดึงมันแล้วคราวนี้เราผ่อนน้ำไม่หน่อยหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวพอเห็นว่ามันเห็นชัดเจนดีคราวนี้ค่อยอัดน้ำ
ข้างบนเยอะเนาะแต่ข้างล่างยังไม่ออกเนาะ
โอ้ เนี่ยดู
ตอนนี้ที่ฉีดไปหรือว่าปรับสูตรไปเพื่อจะให้
ไอ้เล็กดูเนี่ย
ดอกทุเรียนกระจายออกมา
นี่ออกใหม่ดูมาดู
ครับ นี่นะครับนี่นะ
นี่ออกใหม่เลยนี่ ออกใหม่เต็มเลยนะโอ้ข้างบนขาวหมดเลยนะออกใหม่อย่างนั้นเลยนะ
นี่นะครับ <laughs> ครับ
ดูกิ่งนู่นนะ ข้างบนนู่นดอกข้างล่างนี่
คราวนี้ออกใหม่เนาะชุดใหม่
ชุด ออกใหม่
ครับออกใหม่
ข้างคานไม่ต้องไปดูนั่น
ครับ
เต็มต้นหมดแล้ว กิ่งบนนู่นไหม
นี่ ครับนี่นะครับทุเรียนที่ออกแต่แถวยอดๆนะครับยังไม่กระจาย ตามกิ่งเนาะตามท้องกิ่งหรือว่าใต้ทรงพุ่มเนาะยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะตอนนี้พี่นิยมก็ได้มาปรับสูตรนะได้มาปรับสูตรนะครับทั้งธาตุอาหารหลักทั้งธาตุอาหารรองรวมกันแล้ว1
อืม
กิโลนะพี่เนาะ
ใช่1 กิโล
สามอย่างรวมกันเป็น1 กิโล
1 กิโล
ครับเราก็ฉีดที่ว่ามันยังไม่ออกเนาะยังไม่ชื่นใจ
ฉีด ยังไม่ออก
ครับ
ฉีดครึ่งต้นเพราะข้างบนมันมีเต็มแล้วฉีด
ครับทั่วในทรงพุ่มยังไม่กระจายทั่วเนาะ
ครึ่งต้นข้างในข้างนอก
ครับ
และตอนนี้ก็ลงมือแสดงตัวแสดงออกมาแล้ว
ออกกันแล้วนะพี่เนาะ
ขาวหมดแล้วนะ
ครับ
นี่ เนี่ยไหมเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยดอกอู้นี่ โผล่อย่างดีเลยเห็นอย่างดีเลย
<laughs>
นู่
ครับถือว่าออกหมดแล้วเนาะ
ทานแล้วก็กินน้อยมั่งกินมากมั่งกินน้อยมั่งเนื้อก็ไม่สม่ำเสมอ
<laughs> แล้วช่วงนี้พี่ให้น้ำกี่นาทีนี่
นี่มันยังไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ให้เป็นเวลา เพราะว่าช่วงดอกไม่ต้องกะเวลาเพราะว่าเราเอาแค่ว่ามันพอ
พอมันชุ่มฉ่ำเนาะ
พอว่ามันพอกินพอ่นั้น
ชุ่มฉ่ำ แต ยังไงก็เกิน 30 เกิน30
อย่าเกิน
นาทีแน่นอน
30 นาทีแล้วผมให้วันเว้นวันนะเกินเพราะว่าช่วงดอกเนี่ยเราจะต้องให้โคนมันชื้นอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ ครับ ครับ
โคนแห้งไม่ได้เลยเพราะว่า
ใช่
รากที่เอาขึ้นเลี้ยงดอกเนี่ยคือรากหน้าดิน
ครับใช่ใช่ใช่
ถ้าหน้าดินแห้ง ดอกจะไม่สวยเลย
ครับ
ดอกดูรู้นี่ถ้าน้ำอิ่มอะดอกจะสดสวยเลื่อม นั่นแหละคืออิ่มน้ำแต่ถ้าน้ำไม่พออะดอกแห้งๆดอกไม่มีสดอะไรอย่างนั้นนั่นแหละคือน้ำไม่พอมัน ช่วงดอกเนี่ยไม่เป็นไรเกินไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรแต่ย้ายขาด
เนาะ ดีกว่าเนาะ
เนี่ยดีกว่า
ก็ให้ถึงให้ชายพูดมาเลย
สมมติว่าเราไปไหนไหนผิดเวลาสักเลยไปสัก10 นาที20 นาทีไม่มีปัญหาแต่อย่าให้ขาด
อืม
เพราะว่าเกินไม่เป็นไรแต่ถ้าช่วงลูกช่วงเลยห่างแย่ไปแล้วนะไม่ได้ เกินไม่ได้
ต้องเป๊ะ
ขาดนิดหน่อยได้
<laughs>
ช่วงนั้นนะแต่ถ้าเลยนั่นไปแล้วลุยไปเลย ลุยไปเลยถ้าเราไม่กลัวออกใบอ่อนนะถ้าไม่กลัวออกใบอ่อนแล้วซัดไปเลย เพราะว่าแล้วหัวสปริงเกอร์ต้องทำให้ไม่พอไม่ใช่ว่าทำโคนเริ่มเทิมมีอยู่หัวหนึ่งมีอยู่สองหัวไม่ได้เลยนะไอ้นั่นยิ่งอาการหนัก
ไม่พอเนาะ ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรดเอาเย็นมันเคยกินอยู่เช้าแล้วมารดเย็นอ่ะว่า
ใช่ใช่
มันก็ผิดเวลามา ช่วงนี้ไม่มีปัญหาเล็กแต่ถ้าช่วงลูกขนาดนี้นะผิดเวลานี้ไม่ได้เลยนะร่วงทันทีเลยนะ
อืม อืม
พอลูกขนาดลูกมะนาวลูกหมากสุกอะมา
ครับครับ
นั่นน่ะช่วงนั้นไม่ได้เลยผิดเวลาไม่ได้เลย
มันคือต้องเช้าก็เช้า
ถ้าว่าสิ่งนี้เรารดเช้าแล้วเราไปไหนไหนมาถึงโอ้วันนี้รดไม่ทันแล้วมารดเอาเย็นไม่ได้
สลัดเลย
คือลูกเช้านี่เห็นเลยอะเขียวเลยแหละหล่นตึบืเดี๋ยวก็ตึบเดี๋ยวก็ตึบ
อ ม คือว่าเราให้มันถือว่าต่างเช้ายันบ่ายแหละเราให้ได้เวลาไหนก็ได้
เรา เราให้ตั้งแต่เช้ายันบ่ายจะเสร็จเวลาไหนก็ไม่รู้อะแต่ถ้าตรงไหนที่เคยให้เช้าก็ต้องไล่ขึ้นมา
ได้ ครับ
ไล่ขึ้นไล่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 ขึ้นจะไปหมดตรงไหนก็ช่างมันแต่ต้องไล่ขึ้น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 มา
ครับ ครับ ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่า
6 โมง5 โมงมาเที่ยวไหนมาแล้วมาให้อย่างนั้น
มาถึงเอาข้างที่ให้เย็นถ้ามาถึงให้ข้างที่เย็นได้ที่เราเคยรดอยู่
อืม
4-5 โมงไหม
ครับ
เรากลับมาที่5 โมงอย่าไปรดที่ช่วงเช้ามารดช่วงเย็นนั้นทิ้งไปเลย
ครับ ครับ
ไปวัดรดอีกวันหนึ่งเริ่มเช้าใหม่
ครับ
ไม่มีปัญหานั่น
มันเป็นเทคนิคเนาะ
แต่ถ้าเราไปรดเช้ามาถึงปั๊บไปรดไอ้ช่วงเช้านั่นทิ้งเย็นไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าแถวไหนล่ะที่เราเคยรด3 โมงถึงมืดเราเอาจากแถวนั้นแหละไปแล้วก็มืด แล้วลูกเช้าก็เริ่มนั่นมาชน
เขาจะ เขาจะกินเป็นเวลาของเขาเนาะ
ไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นช่วงหางแย่เลยหางแย่นิดๆเดี๋ยวร่วงง่ายนะ
<laughs>
<coughs> ที่บางคนไม่รู้ว่าทำแล้วทุเรียนไม่ติดไง ไอ้ทุเรียนดอกดกนี้ ใครๆเขาไม่กลัวทั้งนั้นเนี่ย คนที่เขากลัวว่าดกจริงแต่ว่ามันติดหรือเปล่า
ใช่ใช่
ทำไงให้มันติดอ่ะ
ครับ
นี่แหละเพราะปัญหาอยู่ตรง
ครับและสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่นิยมครับที่และบอกเทคนิคข้อมูลต่างๆที่ให้ช่องลุยสวนไปด้วยกันหรือเกษตรกิฟฟารีนได้เรียนรู้และได้รับรู้เทคนิคของพี่นิยมนะครับ ตอนนี้ผมต้องขอบคุณพี่นิยมนะครับสวัสดีครับ